สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับผมอีกแล้วครับกับหนุ่มหน้ามนคนบ้านนาเพื่อนๆครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันที่ บอกได้เลยว่าราคาดีสมกับที่เป็นรถ ที่มียอดขายอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับในส่วนของเจ้าตัว nissan Almera Turbo และนี่คือเป็นคันที่ผม แนะนำเพื่อนๆนะที่กำลังหารถ Eco Car นะครับ เทอร์โบแบบ ซิ่งและประหยัดด้วยนี่คือรุ่นนี้เลยและที่สำคัญคันนี้เป็นปี ยี่สิบ รุ่น อี แอล นะครับ รุ่น อี แอล ภายในใส่เบาะหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาเดินดูนะ เบาะหนังมาเรียบร้อย ยาง เป็น หนึ่งเก้าห้า หกห้า อาร์ สิบห้า นะครับยางปี โอ้ เห็นเพื่อนนะเส้นนี้มองไม่เห็น เดี๋ยวพาดูอีกเส้นหนึ่งนะนี่คือ สภาพเขานะครับแดดเปรี้ยงๆอย่างนี้แหละ อเมร่า ราคาผมแจ้งไปเลยนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ว้าวมาก สวยมากคันนี้เป็นสีขาวมุกนั้นเพื่อนนะ นี่ผมพาดูโครงสร้างก่อน น็อตไม่มีขยับเลยเพื่อน เนี่ยคานเดิมๆนะครับ คานเดิมๆสีเดิมๆเทาๆเกรๆแบบนี้เลย แบตเตอรี่ก็ใช้ได้อีกยาวๆนะครับ ส่วนเครื่องยนต์ หาดูเลย มีองค์ไม่มีไอให้เห็นนะครับ รุ่นนี้เป็น หนึ่งพัน ซีซีเทอร์โบนะ หนึ่งร้อยม้า อ่ะไปดูเลขไมล์กันครับ ดูเลขไมล์กันเพื่อน อย่าลืมว่ามันเป็นปียี่สิบนะครับนี่ไฟฟ้าควบคุมทั้งหมดนะครับ นี่ อันนี้เป็นหุ้มมานะครับไม่ใช่แบบนี่นะคือหุ้มหุ้มสวมลงมาเพื่อน เป็นเบาะเป็นหุ้มแบบหนังนะสวมแบบหนัง ก็สวยดีอีกแบบหนึ่งนั้นเพื่อนนะนี่เลย แอร์เย็นเพียงพออยู่แล้วที่สำคัญเลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรที่ใช้ไปเพื่อนเอ๋ย วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับผม ได้พาเพื่อนๆมาเลือกในหลายรูปแบบหลายค่ายขึ้นนะครับแล้วก็ล้วนแล้วแต่เป็นรถที่มีคุณภาพ เกรด เอ ทั้งนั้นเลยนะครับ ไปดู ฝั่ง ห้องผู้โดยสารด้านหลัง Almera นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นห้อง ผู้โดยสารด้านหลังที่กว้างอยู่แล้วเพื่อนนะคือนั่งสบาย นี่ครับ ช่วงระหว่างเข่ากับตัวเบาะเนี่ยจะห่าง ตัวสูงสูงร้อยแปดสิบนั่งได้เลยนะครับ สวยงามมากและราคาดีด้วยเพื่อนจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ ซื้อสดก็ไม่มีแวต อ่ะดูด้านท้าย ดูด้านท้าย นี่อะไรยางอะไรนะครับ ไม่ลมไม่แรงอยู่ครบนะเพื่อนๆนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่ แนะนำเพื่อนๆเลย nissan Almera ปี ยี่สิบ รุ่น อี แอล ดูเอกสารกันนิดนึง นี่ ปี ยี่สิบ นะเพื่อนนะนี่ดู สองศูนย์ นะครับหนึ่งพัน หนึ่งพันซีซีแหละนะครับหนึ่งร้อยม้านะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะเพื่อนนะใครกำลังหารถ ราคาประมาณนี้ผมว่ากำลังดีเลยในส่วนของ nissan Almera พันซีซีประหยัดน้ำมันวิ่งได้ทั่วประเทศ ได้ทุกสภาพ ถนน นี่คือ ค่ายนิสสันนะเพื่อนนะ อ่ะเดี๋ยวผมปิดหน้าให้ แป๊บนึงนะครับ นี่ คันนี้เลย ไฟหน้าเป็นไฮโดรเจนนะเพื่อนนะ แอล อี แอล ยังจะไม่ใช่เป็นพวก แอล อี ดี นะก็เป็นไฮโดรเจนก็สวยๆแบบนี้สำหรับนี่แหละครับใครสนใจในส่วนของ คันนี้เลยนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทก็ทักมาเช่นเคยหรือโทรมาเลยก็ได้นะครับในส่วนของ รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถทักนะครับ ไอ ดี ไลน์ เหมือนเดิมครับเพื่อนครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วอามิล่าสวัสดีครับ